ประกาศนะครับผมจากสำนักงานจัดหางานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้เรามีประกาศอะไรครับ
วันนี้มีเรื่องด่วนมากเลยนะคะ หลังจากที่รัฐบาลนะคะ มีการให้ลงทะเบียนเงินดิจิตอลนะคะทางแอปทางรัฐและผู้ประกันใช่
แอปทางรัฐอ่าแอปหนึ่งหมื่นบาท
แล้ว ใช่ แล้วผู้ประกันตนกรณีว่างงานต้องการมาขึ้นทะเบียน แล้วเข้าไม่ได้ค่ะพี่เจฟ
แล้วต้องทำยังไงครับถ้าเกิดเข้าไม่ได้
เจ้าหน้าที่ต้องเปลี่ยนรหัสให้ท่านผู้ประกันตน
อ๋อ ต้องเปลี่ยนรหัสใหม่เลยนะผม
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็คือสามารถทำผ่านทางโทรศัพท์ได้ไหมหรือว่าต้องเข้าที่สำนักงานเลย
ทางแอปก็ได้ แอปทางรัฐก็ได้ค่ะ
ทางแอปก็ได้
หรือไม่นะคะ เข้าไปที่ ดี โอ อี อี Service ก็ได้นะคะ กดลืมรหัสผ่านแล้วสามารถเปลี่ยนรหัสผ่านได้เลย ซึ่งรหัสผ่านตัวนี้นะคะ สามารถเข้าทางแอปทางรัฐได้ หรือเข้าไปที่ ดี โอ อี อี Service เพื่อรายงานตัวหรือขึ้นทะเบียนว่างงานได้เลยค่ะ
อ่าก็คือรหัสมันจะมาชนกันนั่นเองนะครับผม่
ใช
สำหรับคนที่ตกใจว่าสมัครแอปทางรัฐไปแล้ว และอยู่อยู่ดีๆ มันเข้าไม่ได้หรืออะไรนะครับผ่
ใช
มคือรหัสมันไปลิงก์ชนกับการขึ้นทะเบียนว่างงานนั่นเองนะครับ
ใช่
ส่วนแล้วถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนว่างงานล่ะก็ไม่มีปัญหาอะไร
ใช่มีปัญหาอะไรก็เข้าได้ปกติ
ปกตินะครับผม อ่านี้แล้วก็มีประกาศเล็กน้อยนะผมประชาสัมพันธ์จากสำนักงานจัดหางานจังหวัด
พระนครศรีอยุธยาค่ะ
จากจังหวัด จากจังหวัด
เหนื่อยใจนะเนี่ย
โอเคแล้วก็ติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับผม